70,000ใช่ไหม
เฮ้ยขี้จะมาเล่นขี้ผิว
ขาย70,000ตอนนี้ขายใช่ไหม ขาย60,000สมัยก่อนเนี่ยมันถึงเจ็ด
อีกนิดเดียวเกือบเลยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่เขาก็เตียนอยู่นี่ก็ทำอะไร
ด้ามันทำหน้าดีเลยเนี่ย
ไม่ได้ถ้า
อันนั้นอยู่นู้นอันนั้นอยู่นู้นไปอันนั้นนู้น
น้ำดีๆก็ดีนะน้ำมันไม่ค่อยดี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไป เทียนเลยลูกเอา
ได้ไงจับกบละ
ดีแล้ว
ก็บอกมือไม้เดี๋ยวไปตำไม่ไรเข้าผิว
<laughs>
เด็กอะไรกัน
โอ้น่าดูกันด้วยตอนนี้เลยมึงเอ้ยนายดอย
นี่ต้องคนนี้
คนนี้เป็นหมอลูกเป็นหมอนะ
คนนี้สุขุม โอ้
โอ้ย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 
เจ็บ ไม่ยอมจะลงไปเดินดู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 เขาเหวี่ยงพี่เลี้ยงเขาใหญ่
วันจันทร์ไม่ได้วันจันทร์ฉันไปหาหมอแล้วมานะ นัดวันอะไรดี
ทูล หน่อยก็นัดมาหน่อย
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
วันพุธคณะวันพุธเนี่ย
พุธเนี่ย
วันพุธผมมีนัดพ่อ
วันอะไรหลังนั้นน่ะ
พฤหัสสิ
นัดได้ไหม
ได้
ให้ชัวร์นะ ไม่ พ่อตัดสินใจวางไป 30,000 มันว่า
หรือจะเอาอังคารเอาอังคารนั้นถึงวันศุกร์ก็ได้วันศุกร์ก็ได้ทั้งนั้นพ่อ
วันศุกร์นะ
ครับ
ชัวร์นะ มันว่ามาแล้วต้องวาง เท่าไหร่ก็ได้อ่ะ30,000ได้ไหมได้ มาฉันก็ให้มัน30,000
วันศุกร์มากี่โมงวันศุกร์ต้องไปเจาะเลือดแม่เจาะเลือด
กี่โมงล่ะ
ไปเช้าเจาะเลือด
ได้งั้นพฤหัสพ่อ
ฮะ
พฤหัสแล้วกัน
ครับ
บ่ายวันพฤหัสนะ
ครับ
เช้าวันพฤหัสนะไป เช้า
ครับ
ไม่ยอมไม่ยอมดูไม่ยอม
อ่ะเดินได้แล้วมั้งตรงนี้เดินได้แล้วนิ่มแล้ว
เอาเดินเดินผิวให้เดินดิ
โอเคลง
ผิวให้เดินโหไม่ยอมเลย
มันไม่เสมอนะคุณย่า
เหรอ
โอ้ดูมันขรุขระนี่
เออ แหมน่าจะให้คานไปกับย่านั่นนะ ไม่ยอม เดี๋ยวมันเขาดีใจนะ ผมมาเจอทุ่งหญ้าโล่งๆเงี้ยเขาดีใจ
มันโล่งในกรุงเทพมันอึดอัดจะตายไป
เจอทุ่งหญ้าโล่งดีใจเดี๋ยวให้ไปเดินนู่นสนามหญ้า
แล้วมา เย็นๆแบบนี้มันโล่งอากาศมันดีด้วย
สนามหญ้าบ้านปู่เขานู่น
มันโปร่งเลยเนี่ย
อยากจะลงวิ่ง
เสียงเหมือนมีใครทำอะไรที่ไหนอะพ่อ
ฮะ
มีงาน
มีงานที่ไหน
เห็นไหมล่ะ
เดินไหวไหมลูก ฮะเก่งเหมือนกันเนี่ยคนนี้เก่ง
เดิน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 ไม่ต้องไม่ต้องเดิน
จะให้อุ้มเหรอ
ไม่ต้องเดิน ใช่เจ้าก็จะเดินเองไม่ให้จ้ะ
คุยไว้กลางหนาแล้วพ้นไฟจุดเป็นปุ๋ย
มองข้างหน้าสิลูกทำไมมองข้างล่างอย่างเงี้ย
อ่ะลองปล่อยลองปล่อยสิลองปล่อยสิ
เนี่ยมันขั้นกับถงเดียวนะตรงนู้นก็เบี้ยช้างเขาซื้อไปถึง
ปล่อยมือดิปล่อยมือดิ เขาเดินไปทางนู้นแล้วไปเดินทำไมทางนี้ล่ะ
ตั้ง จากคณะเนี่ยเบี้ยช้างเขาซื้อไปจนถึงบ้านปู่หยวน
เสียวขี้มันอ่ะ
มาได้อุ้มมาอุ้มมานี่อุ้มมานี่อุ้มมานี่
นี่ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้ขาย
อุ้มมาวางนี่
เป็นเมียอีปูก็ซื้อไว้ปูลูกหนอง
ที่เขาดีนะที่เขาเต้นดีนะ
ขี้ก้อนหนึ่งก้อนหน้าปู
อะไร ไม่เป็นไรหรอกมันแห้งแล้วตื่นเต้นไรไม่ใช่ขี้เปียกสักหน่อยแน่ปล่อย
ดูดิไม่ให้จับดูทำดิไม่ให้จับ
ปล่อย บิดมือใหญ่เลย ปล่อยบอกให้ปล่อยแนน
ไม่เอาอ่ะกลัว
ดู
ฮะ
ยั่วยั่ว ไม่เดิน ตรงนี้อย่าปล่อยสนามไปนะ
หมาเนี่ยเส้นนี้ก็ดีนะไอ้นั่นตัวไอ้อ้วนไม่ได้ลูก
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อยขี้เต็มเลยไม่เห็นเหรอดูดิดูดิ
มันน้อง ก็ไม่ขอมาคุดเนียงกับผ้า
ดูขี้มันแห้ง แนนปล่อยแม่บอกให้ปล่อยไง
ปล่อยเขาละแม่ปล่อยปล่อยแล้ว
ดูหลานจะนอนแล้วหลานจะนอนแล้ว
ไม่เอาขี้ช่างเลยจริง
ปล่อยเขาไปนะ
ดูดิ
ใกล้ๆขี้แล้วก็ดึง
ดู
เอาไปก็ไปเอาไปก็ไปไปเอา
โมโหไปก็ไป ไปวิ่งตามปู่ไปเลย
มันลงมาแล้วมันเป็นทิ้งดูกลัวทิ้งหน้านะมันรู้เนี่ยมันเสียงมันขึ้นมา
มาเร็วมาเร็ว
โน่นไปทะไหลทะเลโน่นที่ไม่ไปตามเรา
มา
ทางนู้น
ทางนี้
เอาไม่อยู่แล้วพ่อเอาไม่อยู่เลย โน่นไปปล่อยกลางนาโน่นแล้วมันจะได้รู้ว่าจะวิ่งไปตรงไหน